เฮ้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  ยินดีต้อนรับสู่ Grow RPG ครับ วันนี้เราจะมาทำเกมนี้ให้เราสามารถปราบปีศาจได้ โดยที่ตัวของเราน่ะก็คือตัวผู้ชายที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ เราจะไปสู้กับบอสที่อยู่ข้างบนตรงนี้ อย่างที่ว่าแหละเกมนี้มันคือ Grow RPG ใช่ไหม เกมประเภท RPG เนี่ยมันคือการที่ให้เรานั้น roleplay หรือว่าสวมบทบาทเป็นผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าในเกมนี้เราจะเป็นตัวสีน้ำเงิน โดยจะมีภารกิจให้เราทำก็คือปราบปีศาจตรงนั้น โดยการกดลำดับของสิ่งพวกนี้ 1 2 3 4 ว่ามีอะไรก่อนหลังบ้าง ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมหรือว่ากดเกมกันเนี่ย เราจะมาดูว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมันคืออะไร เริ่มจากอันแรกเลย อันนี้แน่นอนทุกคนรู้ผมมั่นใจมันก็คือต้นไม้นั่นเอง เพราะว่าเราก็เติบโตมาควบคู่กับธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ มันจะเป็นอะไรได้เนี่ยก็มันมีแบบมีทั้งใบมี